ลูกไปตลาดบอกแม่อยากได้อะไรไหม ก็เลยบอกว่า อ่ะ ให้เงิน 100 บาทไปซื้อมา ซื้อปลากับซื้อไก่แล้วก็ขนมหมี่กรอบ เนี่ย 15 บาท คุณครูกินไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ย 97 บาทครับแม่ แม่ก็เลยบอกว่า อ่ะ แม่โอนให้ 100 เลยนะ เขาบอกว่าแม่ไม่เอาเหรอ 3 บาท แม่เลยบอกว่าแม่ให้ แม่ไม่เอา เห็นหน้าลูกยิ้มอะ งง เศษ 3 บาทเขาได้รับจากที่ซื้อของให้แม่ที่เศษจาก 100 อะเขายิ้มอะ 3 บาทก็มีค่าเนาะสำหรับลูกเนาะสำหรับเราด้วย ค่าซื้อ 3 บาท ได้รับรอยยิ้ม ยังไม่ได้ให้ค่าน้ำมันรถเลยนะคะ แต่ลูกเขาไม่เอาหรอกค่ะพอดีเขาไปซื้อของอย่างอื่นนะคะ เงินเล็กๆน้อยๆก็มีค่าสำหรับคนที่เห็นค่านะคะ คุณ